ประเพณีปอยส่างลองงานบุญบวชเณรสุดอลังการ ไทใหญ่ แม่ฮ่องสอน ภาพ ปอยส่างลองหรือบวชลูกแก้ว หนึ่งในงานบุญสุดคึกคักครื้นเครงของชาวไทยใหญ่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอน ต้องนับรวม ประเพณีปอยส่างลอง หรือเรียกอีกอย่างว่า บวชลูกแก้ว เข้าไปด้วยประเพณีนี้คืออะไร ทำไมถึงได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมประจำพ.ศ. 2561 ชาวไทยใหญ่ในแม่ฮ่องสอน แม่ฮ่องสอนเป็นจังหวัดที่มีชาวไทยใหญ่อาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก เหตุผลก็เพราะชาวไทยใหญ่หรือชาวฉาน อพยพเข้ามาตั้งรกรากที่นี่นับร้อยร้อยปีมาแล้วมีการนำวัฒนธรรมไทยใหญ่เข้ามาในชุมชน ส่วนหนึ่งฉายชัดผ่านงานพุทธศิลป์และงานศิลปะที่แสดงออกถึงอัตลักษณ์ชาวไทยใหญ่ ชาวไทยใหญ่นับถือศาสนาพุทธเถรวาท วิถีชีวิตจึงสอดคล้องกับหลักพุทธศาสนา มีความเชื่อเรื่องบุญกุศลกรรมการสั่งสมบุญบารมีเกิดเป็นพิธีกรรมและศิลปกรรมที่เกี่ยวเนื่องกับความเชื่อทางพุทธศาสนา ภาพ ปอยส่างลองที่แม่ฮ่องสอน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ดินาบุญธรรมอาจารย์คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขยายความถึงงานศิลปกรรมไทยใหญ่ว่า รูปแบบงานพุทธศิลป์ไทยใหญ่ได้รับอิทธิพลจากศิลปะมอญพม่า เนื่องจากชาวไทยใหญ่อยู่ใต้อำนาจของชาวพม่ามาตั้งแต่สมัยพุกาม สืบมาในยุคราชวงศ์ตองอูจนถึงราชวงศ์อลองพญาราวพุทธศตวรรษที่ 22 ถึง 24 ศิลปะมอญพม่าจึงมีอิทธิพลต่อกรอบการพัฒนางานพุทธศิลป์ของชาวไทยใหญ่อย่างมาก ทั้งด้านสถาปัตยกรรมประติมากรรมจิตรกรรมรวมถึงงานประณีตศิลป์ อย่างไรก็ตามหากพิจารณางานพุทธศิลป์ของชาวไทยใหญ่โดยละเอียดแล้วว่าจะพบว่ามีเอกลักษณ์เป็นของตนเองภายใต้กรอบของศิลปะแบบมอญพม่า อาจารย์ดินาบอกแล้วลงรายละเอียดให้เห็นภาพว่า สถาปัตยกรรมมีการก่อสร้างวัดหรือ จอง ในภาษาไทยใหญ่โดยนิยมสร้างอาคารที่มีทั้งอุโบสถวิหารหอชั้นกุฎีสงฆ์อยู่ติดกันในลักษณะเรือนหมู่แบบชาวไทย หลังคาเป็นทรงยอดปราสาทแบบพม่ามอญ เรียกว่า ทรงพญาธาตุแต่ลดจำนวนชั้นและความซับซ้อนของโครงสร้างลงไป ส่วนเจดีย์มีลักษณะคล้ายสถูปเจดีย์แบบมอญพม่า แต่ขยายส่วนสูงให้เพิ่มขึ้นทำให้เจดีย์ไทยใหญ่มีรูปทรงสูงชะลูดกว่าเจดีย์พม่า ประติมากรรมชาวไทยใหญ่นิยมสร้างพระพุทธรูปปางต่างๆทั้งนั่งนอนยืนเดินรูปพระพักตร์เป็นแบบพม่านิยมแกะสลักจากหินหยกหรือเป็นพระพุทธรูปไม้แกะสลักปิดทองประดับด้วยกระจก จิตรกรรมนิยมเขียนภาพจากพุทธประวัติและภาพชาดก บุคคลในภาพมีทั้งที่แต่งกายแบบพม่าและแบบไทย จึงเป็นภาพจิตรกรรมที่ผสมผสานระหว่างศิลปะไทยและพม่า ทุกวันนี้งานศิลปกรรมแบบไทยใหญ่ยังคงมีให้เห็นอยู่หลายแห่งในแม่ฮ่องสอน เป็นหลักฐานชั้นดีถึงการผสมกลมกลืนทางวัฒนธรรมระหว่างไทยใหญ่กับพื้นถิ่น ภาพ ปอยส่างลองหรือ บวชลูกแก้ว ที่แม่ฮ่องสอน ประเพณีปอยส่างลอง พลังศรัทธาในศาสนาพุทธของชาวไทยใหญ่ ปอยส่างลอง หรือ บวชลูกแก้ว เป็นอีกหนึ่งประเพณีหรือพิธีกรรมของชาวไทยใหญ่ที่เกี่ยวเนื่องกับพุทธศาสนา จัดขึ้นระหว่างเดือนมีนาคมพฤษภาคม ของทุกปีระยะเวลาจัดงานตั้งแต่ 3-5 วันขึ้นอยู่กับความต้องการของเจ้าภาพ เป็นประเพณีที่ชาวไทยใหญ่จัดให้ลูกหลานที่เป็นเด็กชาย อายุตั้งแต่ 12 ปีขึ้นไปพบในจังหวัดแม่ฮ่องสอนและบางอำเภอในจังหวัดเชียงใหม่ ปอยส่างลองเป็นภาษาไทยใหญ่คำว่า ปอย หมายถึงงานหรือประเพณีคำว่า ส่าง แปลว่า น้อย หรือผู้บวชเป็นสามเณรแล้วลาสิกขา ส่วนคำว่า ลอง อลอง แปลว่ารัชทายาทโดยรวมจึงหมายความถึงงานบวชเด็กชายเป็นสามเณรนั่นเอง อริศราคงประเสริฐนักจดหมายเหตุกรมศิลปากรเล่าถึงรายละเอียดประเพณีนี้ว่า ก่อนวันงานเจ้าภาพจะจัดทำกำหนดการเพื่อเชิญชาวบ้านหรือคนที่สนิทสนมคุ้นเคยกันมาร่วมงาน แล้วส่งคนไปบอกบุญตามบ้านต่างๆเรียกว่า ตกเทียน คือนำเทียนไปแจกและบอกกำหนดการ ผู้ที่ได้รับเชิญจะไปร่วมงานและนำของใช้หรือเงินไปช่วยเจ้าภาพตามกำลังศรัทธา พอถึงวันงานก็จะเริ่มด้วยการโกนผม ส่างลอง คือเด็กผู้ชายที่จะบวชเณรให้เหลือแค่คิ้วแต่งหน้าทาปากสวมใส่เครื่องประดับมีค่าเช่นสร้อยคอกำไลแหวนใช้ผ้าโพกศีรษะแบบชาวพม่าใส่เสื้อเชิงมอญปักดิ้นไหมนุ่งโจงกระเบนงดงามคาดเอวด้วยเข็มขัดเงิน ภาพ ปอยส่างลองที่แม่ฮ่องสอนปี 2566 วันแรกซึ่งทำพิธีตั้งแต่เช้ามืดตะแปส่างลอง พี่เลี้ยง จะนำส่างลองไปซ่อนเพื่อเรียกเงินจากเจ้าภาพเมื่อได้เงินแล้วว่าจะนำส่างลองขี่ขึ้นคอ แล้วแห่ในขบวนพิธีมีม้าเปล่าหนึ่งตัวเดินนำขบวนถือกันว่าเป็นม้าสำหรับเจ้าเมืองขี่นำไปทำพิธีกุศล ในขบวนแห่มีการบรรเลงดนตรีด้วยฆ้อง ฉาบและกลองสร้างความสนุกสนานครื้นเครงจากนั้นไปยังที่ต่างๆเพื่อรับศีลรับพรจากผู้ใหญ่ วันที่สองเรียกว่า วันแห่ครัวหลู่ หรือวันแห่เครื่องปัจจัยไทยทานถวายพระสงฆ์ไปตามถนนสายต่างๆส่างลองขึ้นขี่คอตะแปส่างลองและใช้ร่มที่ทาสีทองเรียกว่า ร่มทีคำ ถือบังแดดห้ามไม่ให้เท้าส่างลองแตะพื้นเปรียบเหมือนส่างลองเป็นรัชทายาท ช่วงเย็นมีพิธีคำขวัญและสวดคำขวัญ เพื่อให้เห็นถึงบุญคุณของบิดาและมารดา จากนั้นผู้ใกล้ชิดเข้ามาอวยพรและพบปะกันที่บ้าน วันที่สามหรือ วันหลู่ เป็นวันสำคัญเพราะต้องนำเครื่องไทยทานถวายแด่พระภิกษุสงฆ์
นะ
อาราธนาศีลและเปลี่ยนเครื่องแต่งกายเพื่อเป็นสามเณรอย่างสมบูรณ์มักบวชกัน
เออตะกี้นี่ออกมานะ ฮะกดก็ได้อาจารย์
15-30 วันแล้วถึงสึก
กดเลย
ประเพณีปอยส่างลองหรือบวชลูกแก้วเป็นประเพณีที่สำคัญอย่างมากของชาวไทยใหญ่ที่ศรัทธาในพุทธศาสนา
นี่แกเดินเข้าเดินออกไม่ได้ออน เออ แกเดินเข้าเดินออกเฉย
การจัดงานจึงยิ่งใหญ่อลังการเพราะเชื่อว่าเป็นงานบุญที่จะได้กุศลใหญ่นั่นเอง และด้วยความสำคัญเช่นนี้ปอยส่างลองจึงได้รับการขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกทางวัฒนธรรมในปี 2561